สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อาเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจากตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังคโหอนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมาจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัสสปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสามนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมหมาจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขายังวิราคังอมตังปณีตังยะถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธาเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภรานิธัมปิทังสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโอ โคตมะสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปาติโพยธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปัชชาอัตตทันตัสสะโพสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันทโพนามาโรสหพมุนาชิตังอปาชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตารหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมามารัมปะปะรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานาคันติยามาภพารูปะตายมาสามโนโนคโรยธาตุเมเหอัตตนาวาชานยถาอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูหรหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสัมมาทินาหิตายทุกขายสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปัชชะหยถายธาตุม ตุมเหอัตตนาวชานยถาอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุป สัมปัชชะวิหะ เรยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามาปามายุงสรูปานิตัสสานัสสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิปานานิยติชีวิตามาปามายังสรูปานิตัสสานัสสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโรกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรคติธัมมาจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารีสพเพสังขารานิจจติยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโคยสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโคยสุทิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโคยสุทิยา สิบหก บทสวดอภินกชาดก อปันนกัฏฐานาเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันหยะอปันนกังปะหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุสาพยตชิตา เนตังโคสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิธัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะอัตถังคิกังทุกขุปัสสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ สาธุ